การจะบอกว่าใครเป็นคนมักมากประพฤติย่อหย่อน อันนั้นเราเอาเกณฑ์อะไร ในธรรมวินัยนี้เราเอาเกณฑ์ของพระศาสดา ซึ่งเกณฑ์ของพระองค์เนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่จะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง ไม่เข้าไปหาสุดโต่งของอัตตกิลมถานุโยโค หรือกามสุขัลลิกานุโยโค ดังนั้นในการประกาศธรรมจักรของพระองค์เนี่ยพระองค์จึงประกาศส่วนสุดทั้งสองที่บรรพชิตไม่ควรเข้าไปข้องแวะ เพื่อให้ปัญจวัคคีย์เนี่ยสลัดออกซึ่งทิฏฐิของตนเองเนี่ยออกมาได้ ก็เลยแสดงเรื่องของกามสุขัลลิกานุโยโคกับอัตตกิลมถานุโยโค การพัวพันอยู่ในความสุขในกาม และการทรมานตนให้ลำบาก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์บอกว่าไม่อาจทำให้บรรลุคุณวิเศษได้ และพระองค์ก็ให้มาเดินทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา นั่นคือตัวอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง